ฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะ ก็จะว่าอย่างใดหนึ่งนะคะเกี่ยวกับไปเดินทางเรียนมหาลัยวันที่15แล้วนะคะ ก็คือว่าเรียนเป็นยังไงบ้างนะพรุ่งนี้จะหยุดนะคะ ก็คือเป็นวันราชการที่10นะคะ ก็คือว่าซื้อแก้อย่างหนึ่งนะคะ จากวิธีการไว้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ครบรอบ72พรรษาคือในปีนี้นะคะพรุ่งนี้ต้องใส่เสื้อเหลืองนะจ๊ะวันนี้ต้องใส่เสื้อเหลืองไปแล้วนะคะ คือว่ามีของเครื่องเขียนแต่จะเป็นม้วนผมประมาณนี้ใช่ไหมนะคะ ก็คือว่าไปหาไปพักก็ประมาณนี้เตรียมพร้อมเตรียมไปเลิกเรียนเสร็จก็ไปห้างไปโลตัสต่อเลยกันดีกว่าสือว่ามันจะไปเดินทางเป็นยังไงบ้างคะทุกคนแล้วต่อๆกันมานะคะแต่ว่าพอใครๆหลายคนก็จะเดินทางมหาลัยเป็นยังไงบ้างนะคะพี่ก็คือเดินไปยังไงเดินเรียนไปเองหรือเปล่าน่าจะไม่ใช่อยู่แหละเนาะ แต่ว่าบังเอิญใช่ไหมน่าจะบังเอิญด้วยแหละเพราะว่า บังเอิญใช่ไหมน่าจะบังเอิญด้วยแหละคือบรรยากาศของเราด้วยนะมีของเครื่องเขียนต่างๆได้อย่างไรแต่ว่ารู้สึกคือ สบายไหมน่าจะสบายเนาะคือว่าน่าจะทำงานภาคไทม์แหละดีแล้วนะคะทำงานหาเงินเก็บเงินด้วยนะคะก็ ประสบการณ์เยอะๆดีหน่อยทำงานพาร์ทไทม์ประสบการณ์เยอะๆไปดูเดินทางไปเรียนมหาลัยจะมีเขียนใดหนึ่งไปดูกันดีกว่าค่ะ มาดูสมุดกันดีกว่านะคะ ที่จดแล้วนี่คือที่ใช้แล้วนะคะ นี่ก็คือหัวข้อความสำเร็จมีความอีกในบทที่3ยังอยู่นะคะทุกคนก็จะว่าความสามารถและจดเรียนเป็นยังไงบ้างนะคะ จะจดแล้วไปเรื่อยๆนะคะ แต่ยังไม่เสร็จเลยนะคะทุกคนก็ตามไปเรื่อยๆเสร็จด้วยนะคะโอ้โหจริงๆเลย มีหัวข้อเขียนต่างๆว่ามีสรุปแล้วมีคนสนใจนะคะ คือว่าใช้เรียนแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนนี่บทที่4จะถึงแล้วนะคะ สภาพแวดล้อมทางธุรกิจใช่ไหมนี่หมายถึงของธุรกิจใช่ไหมนะคะ เพราะว่ามีใช้ไปได้ดีด้วย แต่หัวข้ออีกละเอียดเอียดด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ใช้จดเยอะแล้วนะคะ ที่ใช้จดเยอะแล้วนะคะแต่ว่ามีสำคัญก็คือ3ประเภท4ประเภทก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่ใช้หน้าเยอะกันเลยที่สำคัญที่สมควรแล้ว ถือว่าเป็นอย่างไรนะคะใส่ไปเยอะแล้วแต่ไม่น้อยหรอกไม่น้อยใช่ไหมคือว่ามีหัวข้อชนิดต่างๆก็ มีแต่จดที่เรียนนี้ยังไม่เสร็จเลยนะคะ ยังไม่เสร็จทุกหน้าเลยตัวเขียนใส่วันที่เล่มนี้นี่ใช้ไปแล้วส่งอาจารย์ส่งครูแปลว่าประมาณหัวข้อเขียนได้หนึ่งแล้วใช่ไหมคือว่าทำสกัดเดินไปเรียนไปซิอย่างไรสะดวกได้แล้วอีกด้วยเรื่องที่มวนผมเข้ามาด้วยใช้มีสีอันใช่ไหมนะคะคือว่าสีม่วงกับสีฟ้านะคะ ที่ใช้อย่างดีเลย มีม้วนได้อย่างไรบ้างนะคะ ก็ นี่ว่าไม่ต้องคิดหวานเลยนะคะซื้อที่ร้าน DIY ซื้อจากที่ ซื้อที่ค่ะ DIY นะคะ ก็แต่ว่ามีที่ม้วนผมยาวหรือม้วนผมสั้นก็ได้นะคะจะแปลว่าใช้เป็นจริง คือว่าไม่ต้องเก็บสับสนไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าพอใจเราหัวใจแล้วนี่ประกาศเสียเงินนะคะแล้ว5 บาทลิควิด แบบนี้นะ85 บาทมันรวมเป็น20 บาทด้วยนะคะทุกคน ซึ่งว่าลองดูวิธี test ดูก็แล้วกันนะอีกสำคัญ แล้วอีกด้วยนะคะนี่คือแป้งพับไว้ใช้ทาหน้าก็ได้นะคะ ใช้ทาหน้าก็คือรวมกันได้ด้วยนะคะก็ คือว่าส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งแล้วก็ ซื้อที่ร้าน DIY เหมือนกันร้าน DIY เหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าเคสก็มีนะคะ ซึ่งต่อจากได้ว่าเคได้อีกเลยว่า ซื้อร้านไหนซื้อร้านหนึ่งนะคะเพราะว่าจะมีต้องหูห่วงแบบแขวนใช่ไหมแบบต้องหูห่วงแบบแขวนนะคะ เพราะว่าใส่สุดด้วย ในว่าใส่วันในรัชกาลที่10ก็ใส่ไปใส่เสื้อเหลืองนะคะไม่ใช่ห่วงของสีต่างๆไปใส่เบียซื้อของมาตั้งเยอะตั้งแยะด้วย มาดูตั้งหูแบบตั้งหูนะคะ ตั้งหูห่วงสีน้ำเงินนะคะ ตั้งหูห่วงสีน้ำเงินนะคะ คู่ละ25 บาทนะคะ คู่ละ25 บาทนะคะนี่คือไปใส่ไป ร้องเพลงไปใส่ไปถ่าย MV นะคะ ก็ใส่ไปเรียนก็ไปใส่ไปทำงานได้ด้วยนะคะ ซึ่งว่าไปใส่ห่วงแบบนี้ก็ใคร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 ก็ใส่ห่วงกันแหละ ซึ่งว่าคือสิ่งที่สำคัญด้วยนะคะ ก็คือ แบบอะไรก็ได้นะคะ ใส่ห่วงก็ดีแล้วห่วงก็สวย ซึ่งว่าไปใส่แฟชั่นไปใส่ไปเที่ยวใส่ไปห้างใส่ไปตลาดได้ด้วยนะคะ ซึ่ง พอจะด้วยว่าแห่ห่วงไหนด้วยที่ใส่แล้วสวยเนาะสวยทุกคนมีอะไรบ้าง มาดูสติกเกอร์แบบลายเพชรกันดีกว่าอันละ19 บาท27 บาทอะไร23 บาทนะคะสติกเกอร์เพชรรูปหัวใจเพชรมันรูปหัวใจเพชรใช่ไหมคะคือว่า แต่เราซื้อที่ร้าน DIY เหมือนกันซื้อ DIY เหมือนกันแหละเพราะว่าสังเกตแล้วก็ คือซึ่งปากกาและดินสอไว้เอาไว้ติดเคสโทรศัพท์ไว้ติดเคสทับเลยเอาไว้ติดเคสหูฟังไว้ติดหูฟังได้ด้วย ใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาบ้างด้วยนะคะ เพราะว่าซึ่งต่อจากนี้สติกเกอร์น่ารักด้วย สลับสาวๆกันเลยนะคะสลับสาวๆไว้มีคนใส่หูฟังครอบหูอันใหญ่ด้วยนะเพราะว่าไว้ใช้ไปเรียนด้วย ซึ่งมาดูปากกาสีน้ำเงินนะคะดำละ5 บาทนะคะ ซึ่งลึกลึกลึกแบบปากกาโลคาพิแบบ นี้นะแบบน้ำนะคะ อันละ15 บาทนะคะ คือเพราะว่าเราคุณเฟกกันเลยนะคะ ที่นี้ คือจะว่าจะยากหรือไม่ยากนะจะไม่ยากอยู่แหละเนาะคือไม่ยากนะคะสำคัญก็คือว่ารีพีแบบนั้นหนึ่งเลย อาจจะแบบน้ำนี่แบบประกาศสีน้ำเงินก็ครบใครที่อีกด้วยนะคะ ไม่ใช่ด้วยนะคะไปทำไม่ใช่ไปเรียนไม่ใช่จดสรุปเขียนเล่นเรียนได้ด้วย มาดูห้อยใส่บาตรนะคะห้อยใส่บาตรห้อยใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรประชาชนใส่บาตรพนักงานได้เลยค่ะ อันละ20 บาทนะคะ ใส่บาตรใส่เอาไว้ใส่ไปทำงานซุกี้ดีน้อยซุกี้ซึนามิซุกี้จินดาไว้ใส่ซีเจมอไว้ใส่บิ๊กซีไว้ใส่เซเว่นอีไว้ใส่โลตัสไว้ใส่แมคโครแล้วก็ไว้ใส่อะไรก็ได้ เอาไว้ใส่ไปเรียนปสมาอะไรโรงเรียนใส่เรียน <laughs> ใส่ไปเรียนทุกได้แหละนะคะ หอยใส่บาตรนะคะหอยใส่บาตรใช่ไหมน่าจะหอยใส่บาตรแหละนะคะ ซึ่งไว้ใช้ไปเรียนไว้ใช้ไปกิจกรรมก็ได้ด้วยเช่นกันนะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับไปเดินทางเรียนมหาลัยวันที่ 15 แล้วนะคะ วันนี้ใส่ตุ้มหูห่วงแล้วใส่คู่ใหม่ด้วย ใส่คู่ใหม่ด้วยนะคะ ก็สวยแบบห้อยนะคะ สวยห้อยด้วยนะคะ ซึ่งเขาจะว่าที่เคยใส่บาตรได้ด้วยนะคะ ซึ่งจะใส่บาตรได้เหมือนกันแหละ ซึ่งบอกว่ามันจะเป็นรองไซส์อันนี้คือจะทำได้มีสติ๊กเกอร์ แล้วก็ต่างหูรุ่นนี้ที่หนูใส่มานะคะ คือว่ามีอุปกรณ์เครื่องเขียนการเรียนต่างๆ ซึ่งบอกว่าประทับใจด้วยก็คือว่าดีด้วยนะคะ คือว่าให้กำลังใจให้กับทุกคนแล้วก็มีความประทับใจพรุ่งนี้หยุดเพราะเขาไปวันรัชกาลที่ 10ใช่ไหมเพราะว่าไปกิจกรรมไปถวายพ่อหลวงรัชกาลที่ 10ด้วย สำหรับคลิปนี้นะคะ กดไลค์กด love นะคะให้ใจก็จะเด็กนะคะอย่าลืมที่ว่าติดตามให้ทราบว่าสะดวกแล้วก็ต้องติดตามด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ไฟล์เดียวกันแล้วคือสติกเกอร์นี้อันนี้หนึ่งนะห้อยปัดสายดีเหมือนกันนะคะ ทุกคนจะจับได้ไหมน่าจะจำได้หมดแหละนะคะ ก็ใส่ได้ทุกที่ทุกเวลาทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะ ซึ่งต่อไว้ว่าใส่กิจกรรมกิจการด้วยก็คือใส่อะไรก็ได้ แล้วก็คือว่า ฝากกดติดตามให้กระใจชอบ น้องต้องติดตามด้วยนะคะ ก็คือว่าที่ดีใจและตั้งใจก็คือว่าจะห่วงหรือไม่ห่วงก็ได้จะแล้วแต่หรือไม่แล้วแต่ก็ได้ด้วยสิ่งแน่นอนด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย